วันที่ 11 พฤษภาคม 2564 นี้ จะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ และม33เรารักกัน โดยแบ่งการจ่ายเงินเป็น 2 งวด งวดละ 1,000 บาท ทั้งนี้โครงการเราชนะจะโอนเงินให้ผู้ได้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยจะได้รับเงินในวันที่ 20 และ 27 พฤษภาคม 2564 ส่วนกลุ่มที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนจะได้รับเงินในวันที่ 21 และ 28 พฤษภาคม 2564 สำหรับโครงการม33เรารักกัน จะได้รับเงินในวันที่ 24 และ 31 พฤษภาคม 2564 โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ให้ใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564